ฮัลโหลวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปงานแต่งเพื่อนกันนะครับวันนี้เป็นงานแต่งเพื่อนคนที่สองของกลุ่มที่ขับบิ๊กไบค์ด้วยกันนะครับผมตอนนี้เพื่อนได้ลาวงการบิ๊กไบค์ไปแล้ว เดินทางไายังปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการกัน,กน นี่คืออารยธรรมอารยธรรมของเพื่อนนะฮะคันที่สองของกลุ่มเอ่อคันที่สองของกลุ่มนะไม่เห็นนานมากอาจารยสีดำในตำนานนะครับก็ขี่เดือยยุกยางจะหมดไหมเออพอพอกับตอนของมึงปะจะบอกว่ามนุษย์เราจะก้าวไปข้างหน้าก็ต้องทิ้งบางอย่างอ่าทุกคนนี่เป็นขับผมที่สุดนะไม่ในะฮะก็ใครสนใจก็ใครสนใจก็เเื่อนขายอยู่เท่าไหร่นะแสนหกวะ แสนแสนเอ้ยแสนกว่าบาทบ้างนะสองแสนส0งแสนกลมๆอะไรันนี้ไม่น้อยนะครับรถดีไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่เคยทําอะไรเลยนะครับยางหมดนะครับไปเปลี่ยนยางหมดอะไรยังซื้อตอนนี้สองแสนหมดขอบใช่ยางหมดขอบนี่ไงก็ถ้าซื้อตอนนี้มีส่วนลดให้ลถไปเลยเหลือแสนเก้าอีกหมื่นนึงให้ไปเปลี่ยนยางเขาไปเปลี่ยนยางเลยรถเหลือแสนเก้าก็วันนี้มาร่วมกินดีกับเพื่อนนะครับ กับแสดงความเสียใจกับอันนี้ใช่อยู่ปีเดียวนะใช่ยมีโอกาสได้ขี่เล่นด้วยกันอยู่คันนี้แป๊บนึงครับท่อเขายังเดิมนี่ท่อเดิมน่ะกันเนี้ท่อเดิมเดิมทั้งคันวันนี้แล้วกันนะก็ฝากแสดงความยินดีกับเพื่อนท็อปด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานอีกทีหนึ่งว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสภาพจะเบลาจะเป็นยังไงจะตีกันอีกหรือเปล่านะครับผมก็ไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายอาเจ็

มาอยู่แบบงานแต่งมาอยู่แบบงานแต่งตอนนี้มากันครบแล้วนะ้พีแล้วพี่ีแะไรพ่้วี่ี่พาแลวพี่พีแมี่พี้วพี่พแล้วพ่พีแล้วพี่พีแล้กพอ่พแล้ว่พีล้วพี่พี้พ่้วม่พี้พี้ว่้ว้ คนถือมาอย่างหล่อ

ไอเฉไอเฉินมันไม่ได้ขับรถเออเออเออเฉิน <that> นี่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 เออเออหอวหองขอวหัวหอวหัวหวหัขาวหัวหัวหวหัวหัวหัวหอว เธอด้วย ครับขยับข้าในนิดนึงนะเป็นพี่นะอ่ะด้านขออนุญาตมองกล้องนะครับนับ1 2 3อ่ะครับวามดูผลที่ตีดอันที่เด็กครับ เพื่อนะพร้อมเพื่อนพร้อมมีความสุขมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยอ่ะเดี๋ยวกูมาพูดปิดอีกทีนึงให้คนอยู่รุ่นบ้างนะมาเลยมาเลยมาเลยอย่างเดียวเลยใช้ชีวิตให้ม,มีสติเพื่อนพูดดังๆงก็เป็นีี่พูดเลยนะ ฝังปิ๊กไปแพชั่นด้วยนะครับก็็วันนี้มางานแต่งเพื่อนนะครับก็ไปพอใอมเพื่อนนะครับมีความสุขมากๆอยู่กับคองผูกันนานะครับฝากช่องด้วยก็มีความสุขมากๆเพื่อนอย่าหลงใช้ชีวิตบ้างแล้วเป็นเซนเตอร์เย็นนี้ก็ถึงอย่ามีความสุขมากๆครับทั้งคู่แล้วก็ชีวิตของเราใช้ซัก ียยินดีกับทั้งคู่ครับขอให้กิจการลุ้งเรือครับผมจริงคือคุณจะลุ้งเรือที่ใหมาเลยขออีกประโยคหนึงมีความสุขมากๆลำพูนลำเหนื่อยกันท้องฝากช่อง Bigbang Magazine ด้วยนะครับก็ขอให้เพื่อนอย่าพิ่งใส่ R ใส่ R7 ไปนะครับก็ยังไงก็กลับมาขี่ด้วยกันก่อนนะครับอ่าไปนะครับฝากนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนงานแต่งของเพื่อนที่ขี K R7 แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เพลงเข้าไปพร้อมกัน บายบายเจอกันพรีควาสูขมากเพื่อนถ้าสูงมากเย้วาม่อนออกเพือ่อนออกเรือนแล้ว